ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ ยี่สิบห้า ครับมื้อนี้แนวทางของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ มาแล้วเนาะครับเนาะมาสายจักหน่อย ครับเพราะว่า มันเข้ามาหางวดซ้อนแล้วนะครับที่มาสายจักหน่อย ครับตัวเลขแนวทางครับของเพิ่นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงพี่น้อง ครับพี่น้อง เพียอากาศ <laughs> ครับแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ <coughs> ลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวสิมาปังอีกบ่นะครับ แต่อาจารย์เพิ่นบอกว่ามั่นใจคักเด้พี่น้องอยู่ซี่ จังค่อย มาสายจังหน่อย ครับเมื่อคืนก็ ต่อสายคุยกันเนาะครับเนาะกับท่านอาจารย์ก็ เพิ่นว่าเนาะครับมันดังแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ ครับ ถ้ามันดังแห้ง ก็มีโอกาส ตัวเลขนะครับ พลิกได้เนาะครับเนาะ <coughs> ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับคลิปเลข ที่แอดลงไปรอบมือ มือว่านมือก้อนเนาะครับเนาะ ครับเลขวินนะครับก็ยังอยู่คงที่คือเก่า ครับมีตัวมาเพิ่มเติมนะครับเลขซ่อนแอบของเพิ่นนะครับมีหนึ่งนะครับพี่น้องซี่ มีหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมนะครับ <coughs> แต่ว่าเลขวินเพิ่นให้เป็นเลขวินสี่ตัวคือเก่า ครับเพิ่นให้เป็นเลขวินสี่ตัวคือเก่าครับพี่น้อง เอาตามต่อกันเลยแอดขออนุญาตเขียนกันนะพี่น้องซี่เพราะว่า มาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ ครับเสียวรถ ไปเช็คอยู่อุดรนะครับเนาะ อยู่ในศูนย์นะครับเพราะว่า รถของแอดมันห่องมันห่องบ่เศร้านะครับก็เลยเอาไปเช็คเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นนะครับ หรือว่ามันให้โชคให้ลาภเฮา <laughs> งวดว่าหันก็ว่าเก้าสองครับพี่น้องซี่ เข้าทะเบียนรถของแอดนะครับ ครับวันพุธนะครับ ที่ยี่สิบห้า ครับยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ครับตัวเลขทั้งเบิดนะครับพี่น้องเป็นชุดตัวตรงนะครับแต่พี่น้องก็ต้องไปกลับนำ ครับเพิ่นบอกว่าเป็นเลขตัวตรง ครับถ้าบ่กลับนำก็ผิดพลาดได้นะครับพี่น้องซี่ ชุดจับคู่ ครับเพิ่นสิบ่บอกว่าเป็นเลขลับวงในเด้อพี่น้องครับแอดจะบ่เขียนอยู่ในหน้าปกว่าเป็นเลขลับวงใน ครับแจ้งให้พี่น้องเขาทราบอีกเทื่อนึงนะครับอาจารย์มาบ่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่ามันจะดังนะครับถ้าเขาเขียนเป็นเลขลับวงในนะครับ ชุดจับคู่ตำลาวนะครับ ครับจอดลงเรียกให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่ามันสายแล้วเนาะครับน้ำมือนี้ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วพี่น้องสิ <coughs> แปดโมงเก้าโมงแล้วครับ วิ่งนะครับ <coughs> ครับพี่น้องเลขวิ่งนะครับอาจารย์นะครับ เพิ่นว่านะครับอันเลขมานํกันนะครับเพิ่นเลยให้เป็นเลข เลขสามตัวเลยได้พี่น้องสิ ครับแต่ว่าตัวเด่นตัวนั้นผู้ใดมักชอบตัวใดก็ ให้จับกันเอานะครับเพราะว่าเพิ่นว่าตัดถิ่มบ่ได้นะครับเลขวิ่งรอบนี้มีสามตัวครับพี่น้องสิบ่แม่นยานยานหลุดเด้อพี่น้อง ครับแอดลงตามให้เพิ่นให้มานะครับเนาะ ครับวิ่งเก้านะครับ วิ่งศูนย์แล้วก็วิ่งหนึ่งครับพี่น้องสิ นี่คือตัวเลขของท่านอาจารย์ที่เพิ่นแอบไว้ก็คือเลขหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับระวัง ตัวเด่นของเพิ่นนะครับ มันติดหนึ่งติดเก้าติดศูนย์นาะครับเนาะ ถิ่มบ่ได้นะครับเพิ่นว่า มีโอกาสมาหลายนะครับเราก็มีโอกาสมานํกันพร้อมนะครับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับ ครับจับคู่นะครับ เอาเลขวินให้พี่น้องเขาก่อนนะครับ ชุดวินนะครับ เลขวินก็ยืนยันอยู่ตัวเก่าครับพี่น้องสิ มีแปด มีเก้ามีห้ามีศูนย์ ครับ แล้วก็มีหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมนะครับพี่น้องสิ เอาจับคู่นะครับมีอยู่หกคู่นะครับพี่น้องซี่ เก้าศูนย์นะครับ มาแล้วนะครับพี่น้องซี่ เก้าศูนย์ แปดศูนย์นะครับ เก้าแปดนะครับเนาะ ศูนย์ห้า หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ เอามีอยู่หกคู่นะครับพี่น้องซี่ ครับหกคู่เน้นๆนะครับเนาะ ครับยิ่งเขายิ่งระมัดระวังนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ให้แอดเขียนว่า เลขลับวงในนะครับบ่ให้เขียนว่าเลขลับวงใน ครับก็เว้า ค่อยๆสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ หน้าปกบ่ต้องเขียนเลขลับวงในบ่ต้องเขียนนะครับเนาะ ครับผู้ใดมักชอบตัวใดนะครับวิ่งเก้าวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งนะครับ รอบนี้เนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าเพิ่นจับให้มาแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือตัวเลขมีที่ไปที่มานะครับ ครับแอดจะบ่ขีดเส้นใต้นะครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่านะครับไม่ขีดเส้นใต้นะครับเพราะว่า คือจังรอบที่แล้ว ขนาดขีดเส้นใต้พี่น้องเฮาก็ยังบ่เอาอยู่เก่าสองนะครับเด่นพร้อม ครับรอบที่แล้วเด่นพร้อมครับพี่น้องที่อาจารย์สั่งเด่นเลยนะครับก็คือเก่าสอง เพราะเพิ่นให้เด่นเก่านะครับกับ กับอหย่างล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าแอดบ่ได้เอากระดาษสมุดข้อมูลเก่ามานำเลย <coughs> ไปพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งแนวทางบัดนี้ ครับวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับชุดจับคู่ตำลาวอเวียงจันทน์นะครับ เอาเลขวิ่งนะครับมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะครับบ่ตัดออกเพราะว่าแอดลงตามที่อาจารย์ให้มานะครับ ครับถ้าผู้ใดฟังคลิปจบนะครับจะเข้าใจนะครับ ถ้าผู้ใดเลื่อนคลิปผ่านบ่เข้าใจนะครับกับตัวเลขแนวทาง ครับผู้ใดเลื่อนผ่านจะบ่เข้าใจว่าหนึ่งมาจากไสนะครับเนาะ ครับเพราะว่า เลขชุดวินนะครับที่ ของท่านอาจารย์นะครับเพิ่นนี่แอดคัดลอกไว้เนาะครับเนาะ ครับจริงๆแล้วนะครับเพิ่นให้ คือยังแอดเขียนไว้เมื่อคืนเพิ่นบอกว่าให้จับคู่แปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็ให้ เซียนอดีติกไว้ก็คือตัวตรงนะครับเพิ่นจะบอกเป็นตัวตรงก็คือเก้าแปด แปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้า ครับตาพี่น้องเขาก็อย่าลืมไปกลับเนาะครับเนาะ ครับนี่คัดออกมาแล้วเป็นชุดตัวตรงนะครับเลขวิ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ ครับถ้าผู้ใดอยากได้เลขตัวเดียว ครับ เพิ่นว่ามันสิมานำกันนำนะครับที่เพิ่นปล่อยออกมาให้แบบนี้นะครับเนาะผู้ใดว่า อยากได้เลขตัวเดียวหรือว่าอยากเก่งเกินนะครับเพิ่นบอกว่า บ่มีทางนะครับเนาะบ่มีทางเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ตัวเลขแต่ละรอบที่เพิ่นคัดสรรมาให้นะครับถ้าผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีก็ เพิ่นบอกเซียนนาดีบล็อกออกเลยเนาะครับเนาะ ครับถ้าผู้ใดคอมเมนต์มาบ่ดีนะครับเฮาให้โชคให้ลาภ ครับ เพิ่นบอกให้บล็อกออกเลยนะครับคือจังคลิปที่แล้วนะครับเนาะคอมเมนต์มา เอาให้โชคให้หมานกันสุขุสุขคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนา ของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับเนาะ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับ ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับเดี๋ยวไปรุ่นไปเสี่ยง ไปเทียบไปเคียงนะครับทางช่องนำเสนอนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับ แรงนี้เนาะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็เวลา สิบหกจุด สามศูนย์ นะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ เนาะนะครับ ครับมื้อนี้อาจจะมาลงแนวทางนะครับ มาตามแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มันมาลงนะครับ <laughs> เพิ่งจะเดินทางมาหอดมาถึงนะครับ เลขวิ่งนะครับ ยายจันลาบก้อยนะครับเนาะลาวพัฒนา ครับมื้อนี้สิมาตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังค่อยเข้าไป เบิ่งไปชมแนวทางนำกันนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดรอบที่แล้วนะครับไม่เข้านะครับเนาะ ครับจะมาตามอีกรอบนี้นะครับถ้าเข้านะครับก็จะตามให้พี่น้องเขาอีกถ้าไม่เข้านะครับ จะพักไปก่อนนะครับที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะครับจังค่อยสิตามให้พี่น้องเข้า นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้โอกาส แม่จันนะครับ โชว์ตัวเลขอีกรอบหนึ่งครับเนาะถามว่าเขานะครับจังค่อยสิพักไปก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เข้าไปเบิ่งไปชมแนวทางนำกันครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้าไปหาแม่จันเนาะครับเนาะ <coughs> ถ้าบ่ตามให้พี่น้องเฮาก็ย่านมานะครับเพราะว่าตัวเลขบ่หลายคู่นะครับพี่น้อง ก็เลยมาตามให้พี่น้องเฮานะครับ สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาตามแนวทางให้พี่น้องเฮา
เอาลูกมาหาบางหันเห็นว่าเห็นกันมัน
เอาเป็นได้รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วรุดเนาะโอ้ยเสียดาย
รถ ปาด
ให้ให้ศูนย์เนาะให้วิ่งศูนย์มันรุด แต่ว่ามันก็เข่าสองงวดแล้วเนาะ
โอ้มื้อนี้เป็นตะเลขเขาอยู่เด้อพี่น้อง
อืม
ครับแม่จันเพิ่นหูเฮงดีมื้อนี้ครับรู้สึกว่าจะหูเฮงดีครับแนวทางมื้อนี้
ไม่ อ่าแต่ละอันน่ะ
มามาจักตัว
ปากกาดิ
มาจักคู่แนวทางมื้อนี้
กับสามคู่คือเก้าหันล่ะจ้า
สามคู่คือเก่าเลขวิ่งนะครับ
สามคู่ เด็กวิ่งให้วิ่งเก้าเมื่อนี้
เอาวิ่งเก้าเอาเขียนหัวข้อก่อนจังค่อยเขียนให้พี่น้องเฮาชมไปนำกัน
ที่ยิ้มหาเนี่ยเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ทคเดือนสิบสองก็ได้
อันสิบสองเนาะ
ครับ
หกเจ็ดอืมมันนี่
ตำลาวเอาตำลาวก่อน
ลืมลืมเลยลืมไว้เลย
ตำลาว
อันนี้ให้วิ่ง วิ่งเก้า
วิ่งเก้าตัวเดียวเห็นปะ
เลขวิ่งก็มีตัวเดียวคือ
โอ้
คือคือคืองวดคือมือ
พี่น้องครับ ครับมาแล้วเลขวิ่ง
อืมให้วิ่งเก้าเมื่อนั้นมันหลุดเนาะไอ้วิ่งศูนย์เนาะมันหลุดเลขก็มีสามคู่ซ้ำเก้าอะล่ะ
เก้า ครับ ว่าสิบ่เป็นตาตามก็เป็นตาตามเพราะว่าเลขหน่อยคู่กับเลขวิ่งตัวเดียวครับพี่น้อง
ศูนย์เก้า
อ้าวมาศูนย์เก้ามาสามเก้ามาหกเก้าครับพี่น้องป๊าดตัวสามคู่สามหางใส่โลโก้ไว้เด้อยายจันข้างล่างก็ได้ยายจัน
อันนี้ล่ะ ยันทำนี่แล้วเนาะ
ครับผมเอาขีดเส้นใต้สีแดงให้น้ำเนี่ย
ไหน
เป็นแถบเป็นแถบไว้น้ำเริ่มมาตั้งแต่วันที่ปะ
อันนี้
ครับตำลาวบัดนี้วงกลมไว้เลยเลขเก้า
เออ
บ่ต้องวงเล็บแมนขังไว้เลยเลขเก้าแมน
เออจังซี่บ่ อันนี้บ่ขีดนี่
แมนครับถือสโลกแล้วครับ
ตำลาว
มักเป็นการส่วนตัวผู้ใดครับ
ต้นโตเต็
มักแห้งที่สุด
ต้นโตมักสองคู่นี่ล่ะ
มัก
มัก
หกเก้า
หกเก่ากับสามเก่า
หกเก้ากับสามเก้าครับพี่น้องถ้ายายจันเรามักสองคู่นี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็มักศูนย์เก้าแล้วเด้อ ครับบ่ว่าอยู่ไสไปตามหม้องใดมักจะมาตัวรอง ครับแต่ว่าเด่นเบิดทั้งสามคู่เด้เนาะ
แม่น
เด่นเบิดทั้งสามคู่
ก็เด่นทั้งสามคู่ล่ะส่วนมากก็ ส่วนมากมันออกบน ออกบนล่างอะล่ะวะ
ส่วนมาก เอางวดนี้ขอให้มานะครับเพราะว่ามีตัวชนกันกับหม่องดังๆอยู่
อืม
ครับของอาจารย์เวียงจันทน์ก็มาคู่นี้ครับพี่น้องซี่ เพิ่นเน้นให้คู่นี้นะครับ
แต่ของอาจารย์เวียงจันทน์บ่
เพิ่นเน้นให้คู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แม่น
อืมก็เข้ากันอยู่ตั่วล่ะ
เอาเข้ากันครับ
อืม
ฝันดีบ่แม่จัน
โอ้บ่ฝัน ว่าในฝันนี่ยังอยู่
รัฐบาลไทยงวดนี้เป็นจั่งใด
รัฐบาลก็มา มาสามอะวิ่งสามกว่านี่รัฐบาล
วาดมาสามวิ่งสามบ่
เพราะว่าเลขมันหลายคู่เลย
เอาจังค่อยสิมาตามช่วงใกล้ๆมื้อออกเนาะ
อืม
เพราะว่า คันใกล้มื้อออกแล้วคือจั่งงวดที่แล้ว แม่จันให้ ให้ตัวใดก็คือหกสี่บ่ หกสี่บ่
ไอ้
ให้ยัง
อันไทยบ่รัฐบาลน่ะบ่
แม่นครับ
วิ่งหกมันก็เข้าหกสามเด้
เข้าหกสามมาหกสามเนาะ ให้หกสี่คู่เดียว
แม่น
คู่เดียวล่างแต่ว่าไปขึ้นบน
เออมันมาออกลาวอีกบัด
เอาเสียบแต้มครับมาออกเล่า
มันมาออกลาวไทยหกสี่มันมันมาออกลาว
ครับ
สี่หกล่างเนาะ
ครับ เอางวดนี้มั่นใจส่ำใด ลาวพัฒนา
อืม ก็มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
อ่ามั่นใจ
เอาให้แตกให้ปังให้มาเปิดตัวจำใดก็ให้ ดังๆได้หม่องใดก็ได้ไปหาหม่องใดเด็ดหม่องใดดังให้พี่น้องก็ได้ก็ให้
อ่า
ให้พี่น้องได้ไชโยโลดมื้อแลง
คิดว่าสิเข้าอยู่แล้วมื้อแลงเนี่ย
อ๋อ
มันหลุดมื้อนั้นนะมันหลุดถ้ามันอืม
โอ้ถ้าถ้าหลุดแล้วเพราะว่าสถิติอาทิตย์หนึ่งนี่หลุดแค่งวดเดียว
แม่น
อ๋อ
มันหลุดมื้อนั้นมันน่าสิเข้าอยู่ดอกคิดว่า
ครับ เอา
จักสิเข้าคู่ใดซั่นน่ะ
ยายจันเราก็เว้า คือมันเราหนาวบ่เราเว้าบ่เข้มแข็งปานใด
<laughs> เสียเว้าซ้ำใดอีกนะ
เอาเขาเขาก็บ่ว่า
เออ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอครับบัดนี้
อืม
ครับวันที่ยี่สิบห้าก็คือมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี วันพุธที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ตำลาวนะครับวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับของยายจันนะครับ ครับมีอยู่เกินนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามให้ย่ำได้ก็บ่เกินสามคู่นะครับศูนย์เก้า สามเก้า หกเก้า ครับยายจันลาบก้อยครับเอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัวเลขของเพิ่นมันเด่นเบิดทุกคู่นะครับพี่น้องซี่แต่ว่าเพิ่นมักส่วนตัวของเพิ่นก็คือ สามเก้ากับหกเก้าซื่อแต่ว่านี่ตัวมาแรงนะครับพี่น้องซี่เลข เด็ดนะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับมาแล้วเนาะครับเนาะ
เข้ากันอยู่ตั่วล่ะเนาะ
เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์นะครับ ลาบก้อยเอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังสวัสดีครับ
จ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ มันมัน